ทันใดนั้นเองดำดงจึงมาพบกับไอเติ้ล ออกไปหาแฟนก็ได้แฟนจริงๆ
<laughs> ล้วงไหมาให้หนูเหรอจ๊ะ โอ้โห ขอบคุณครับ
มาครับพี่ไปล้วงไข่ใครมา
มึง ล้วงไหล้วงไหไอ้บ้า
ก็ได้ยินล้วงไข่ขอบคุณมากครับ
ล้วงขอบคุณนะคะ
เลขอะไรอะเลขอะไรอะ เอาละ เอา มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
ง่าเล่นลิเกยังไงให้ได้แฟนเอา มึงเล่นลิเกยังไงให้ได้แฟนเอา
มึงเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองอะแป๊บเดียวแหละ
ขอบคุณครับ
คนมาจากไหนเยอะแยะวะ เมื่อกี้ยังหลงเหลงหลงเหลงอยู่เลย
ครับขอบคุณครับ
ฮะ
นี่มึงเล่นยังไงให้ได้รถเอาผาดเนี่ย มึงเล่นยังไงให้ได้แฟนได้รถฮะ
กูเล่นยังไงให้ได้กระติบข้าวเหนียว
มึงอะ ก็มึงไม่โง่อย่างนี้ไงมึงก็เอาไปเหอะกระติบข้าวเหนียวเลยดันไหนเติ้ล
เฮ้ย ทำไม คนเขาไอ้นี่จังวะมาเยอะจังเลย นี่แม่คุณ แม่คุณ อีหล่า
แต่จริตจะพูดอีกแล้วนั่นน่ะนะมึงอะ มึงเห็นว่าคนบางปะกงเขาจะฟังออกไหมถ้ากูพูดอะ
อ้าวอ๋อเขาฟังออกเยอะแยะขนาดอยู่หลัง
มีคนโคราชไหมจ๊ะ
โคราชเยอะไหมไหนคนโคราชยกมือ
โอ้เฮ้ย
มึงยกได้ดิมึงคนโคราชมึงก็ยกได้ดิเออ มึงคนโคราชเนี่ย เออ
กูพูดไป
คนโคราชนะมาอ๋อพูดอีสานให้เขาฟังเพราะว่าวันนี้แต่งตัวเป็นแบบว่า สไตล์อีสาน
สภาพหน้ามึงก็เป็นนอกพอแรงเลยมึงแต่งตัวให้มันอุบาทชัดหมาเลย
ขอจีบหน่อยได้ไหมอีหลา อีหลา
กูไม่ได้ชื่อกูไม่ได้ชื่อล่ะ กูไม่ได้ชื่อล่ะมึงไม่ต้องมาเรียกกู
ผู้สาว
กูไม่ได้ชื่อสาว เนาะ
คำแพง
กูไม่ได้ชื่อคำแพง
ไม่ได้ชื่อคำแพง
กูไม่ได้ชื่อคำแพง
ไม่ได้ชื่อผู้สาว
คือ
ไม่ชื่ออีลา
ไม่
อีเวน
ชื่อนี่เพราะวะ
ชอบไง
เนาะมันไม่เห็นมีใครชื่อนี่เลยวะ ก็ดีนะมันไม่เหมือนใครดิกูชอบเอามึงเรียกกูเท
อีเวน มึงชอบชื่อที่เหมือนคนอื่นชาวบ้านชาวช่องอะจีบหน่อยได้ไหมพอดีว่าพี่เป็นหนุ่มโคราช
ว่าสภาพ
จีบหน่อยเดียว
มึงมาจีบกูมึงคิดให้มันดีๆนะ
คนดูเข้ามาจากไหนเยอะแยะว่าเมื่อกี้ออกมายังหลงเหลงอยู่เลย
อ๋อเขาก็นั่งอยู่เลาะๆแถวนี้